การเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยมหาวิทยาลัยจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทัน มันก็เป็นงานที่ท้าทาย พี่เชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าทุกคนต้องการการยอมรับ มหาวิทยาลัยก็จะเป็นพื้นที่ตรงนั้นให้เขาได้แสดงศักยภาพของตัวเขา เราพร้อมนะคะที่จะเติบโตไปพร้อมกับคนรุ่นใหม่ แล้วก็เข้าใจคนรุ่นใหม่ที่นี่เราเน้นเรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริง ในการทำประสบการณ์จริงเนี่ยคือต้องให้เด็กลงมือทำจริง Learning by doing เนี่ยคือ the best นะคะ เขาจะมีประสบการณ์จากการเรียนผิดเรียนถูก การได้ฝึกทักษะจริง วันนี้หลายโปรเจกต์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ได้จ้างมืออาชีพภายนอกนะคะ เราจ้างนักศึกษาให้เขาทำงาน เรามีหน่วยงานเรียกว่า Sim Agency ก็จะเป็นที่รวมของเด็กครีเอทีฟเด็กทางด้านของฟิล์มดิจิทัลทีวีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นศูนย์รวมสำหรับการที่รับงานนะคะ ทั้งภายในและภายนอกมาให้เด็กทำ แล้วก็ทักษะที่เขามีในแต่ละคนเนี่ยเยี่ยมมากเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การกำหนด vision ของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ เราก็มีการกำหนดกันไว้เมื่อสักสิบปีที่แล้วแล้วค่ะว่าเราใช้ motto ว่า มหาวิทยาลัยศรีปทุมมหาวิทยาลัยชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่ การเป็นมหาวิทยาลัยสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยคนรุ่นใหม่เราก็จะเปลี่ยน generation to generation นะคะ เพราะนั้นมหาวิทยาลัยจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทัน ทั้งระบบการเรียนการสอน การทำความเข้าใจของพฤติกรรมวิธีคิดของเด็กรุ่นใหม่ มันก็เป็นงานที่ท้าทาย และหลักสูตรเราเองเนี่ยก็จะเป็นให้เด็กเรียนหลายๆศาสตร์ คือเนื่องจากว่าเราเชื่อว่าวันนี้การเรียนแบบด้านเดียวเนี่ยมันไม่ work หรอก วันนี้โลกมันเปลี่ยนมากนะคะ การที่จะต้องรู้ไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อยนะคะ มันจะเติมเขาให้มีความพร้อมมากขึ้น เราก็เปิดให้เขาแสดงความสามารถให้เต็มที่ พี่เชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าทุกคนต้องการการยอมรับ ทุกคนต้องการพื้นที่ในการยืนนะคะ มหาวิทยาลัยก็จะเป็นพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ให้เขาได้แสดงศักยภาพของตัวเขาจากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้ทุกธุรกิจต้องปรับตัวนะคะ เป็นออนไลน์ ในส่วนของมหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยเราก็โชคดี เพราะว่าเราทำเรื่องออนไลน์เนี่ยมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะ บทเรียนต่างๆเนี่ยในหลายวิชาเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะคะ ที่เราเรียกว่าระบบ e-learning ของเรา เราเข้าใจว่าในอนาคตเนี่ยดิจิทัลมันมา เพราะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยในทุกหลักสูตรเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องเหล่านี้เข้าไปในระบบการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นพอเวลาโควิดมาแป๊บเนี่ยเราก็สามารถขึ้นระบบได้เลย มัน Amazing มากเลยนะคะ เพราะว่าพอโควิดมาอีกไม่กี่วันเลย เราขึ้นระบบเลย ต้องบอกว่าทุกคนปรับตัว Digital Transformation เนี่ยจากเมื่อก่อนที่ต้องใช้เวลา คนนั้นก็บอกยังไม่ถึงเวลาพฤติกรรมเด็กยังไม่ได้เลยแต่โอ้โหมันทันทีเลยค่ะ นะคะทุกหน่วยงานของเราบริการออนไลน์ทันที ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เราทำบทเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะเป็น video content เนี่ยเยอะ ในอนาคตเนี่ยเรามองว่ามันกลายเป็น new normal ไปแล้ว มหาวิทยาลัยเองเนี่ยในอนาคตเนี่ยพี่เชื่อว่าจะมีส่วนหนึ่งที่เด็กเรียนออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกันจะมีกิจกรรมในมหาวิทยาลัย เพราะมหาวิทยาลัยยังต้องเป็นศูนย์รวมให้เด็กมาปฏิสัมพันธ์กันเข้าสังคมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนาคตเนี่ยค่ะเราบอกไม่ได้เลยว่าใครจะไปทำงานอะไร แล้วโลกมันเปลี่ยนมากอาชีพต่างๆมันเปลี่ยนมาก แต่เราพยายามที่จะให้เด็กทำงานด้วย project base เราเห็นผลงานของเด็กแนวคิดของเด็กมากทีเดียว ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็น Think Lab ด้านนั้นด้านนี้เยอะไปหมดเลยแล้วเราก็จะหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้คำแนะนำเราก็เตรียมตัวไปถึงแบบนั้น มันเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะนะคะ แล้วก็ เรามีหลักสูตรแบบนี้หลายหลักสูตร อย่างที่ได้ยินชื่อเสียงก็คือ A B C D F D N A นะคะ The Story นะคะ เมื่อสักห้าปีที่แล้วนะคะที่เราเริ่มต้นหลักสูตรเหล่านี้นะเราก็มองเห็นว่าโลกมันเปลี่ยนเยอะ คนทำงานเนี่ยก็อยากจะเรียนรู้อะไรแบบสั้นๆ แล้วก็มาพบปะกัน การพบปะกันเนี่ยของผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็สร้าง connection ด้วยกัน ข้อสำคัญก็คือองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ เราไม่ต้องเรียนถึงขนาดเป็น สี่ ปี เราแค่เติมให้เขาเป็นระยะสั้นเนี่ยเขา get idea ละในทุกคณะของเราเนี่ยวันนี้เรามีหลักสูตร upskill reskill ถึง สิบแปด หลักสูตร หรือว่าจะเรียนข้ามศาสตร์ คุณเคยจบทางด้านของ media แต่คุณอยากจะมาเรียนทางด้านของโลจิสติกก็มาเรียนหลักสูตร upskill reskill ได้ พี่ชื่นชมคุณทิพย์ ทีมงานนะคะ เพราะว่าเข้ามาในเรื่องของดิจิทัลมาให้ความรู้ กับสังคมนะคะในเรื่องเหล่านี้ แล้วมันเป็นสิ่งที่จะช่วยสังคมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ดีใจค่ะ ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในการจัด seminar ของ Digital Tip ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่า Digital Media ก็จะเป็นในเรื่องของเกม แอนิเมชัน digital art graphic design e-sport นะคะคณะนี้เด็กเยอะมากนะคะแล้วก็เด็กมีศักยภาพแล้วเขาก็ได้ลงมือทำจริง คณะที่สองก็จะเป็นคณะนิเทศศาสตร์ใครบอกว่าคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยจะเด็ก drop ลงแต่ที่ศรีปทุมเนี่ยไม่ใช่ค่ะที่ศรีปทุมเนี่ยคณะนิเทศศาสตร์โตขึ้นเพราะว่าเรา hands on เราไปในสาขาวิชาใหม่ๆในศาสตร์ใหม่ของนิเทศนะคะแล้วก็ hands on ให้เด็กปฏิบัติจริงแล้วออกไปทำงานได้จริงคณะที่สามนี่ก็จะเป็นในคณะวิศวกรรมศาสตร์เรามีสาขาวิชาหลักๆถึงสี่สาขาวิชาด้วยกันแล้วก็ยังมีกลุ่มสาขาวิชาย่อยอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์ยังต้องการอยู่ พี่อยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีทุกอย่างที่นี่คือชีวิตคือจิตใจนะคะคือสิ่งที่เราทุ่มเท นะคะแล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยค่ะคือเหมือนลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้ลูกของเราทุกคนเนี่ยจบออกไปแล้วมีความพร้อมนะคะมีศักยภาพแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็ประสบความสำเร็จ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะวันนั้นเมื่อสิ่งตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วเข้าใจ วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ข้อสำคัญคือเราต้องมองให้ออกแล้วก็เตรียมตัวเราให้พร้อมยังไงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังเป็นมหาวิทยาลัยนะคะเป็นศูนย์องค์ความรู้แล้วก็มีที่ที่เปิดโอกาสเป็นเวทีที่ให้นักศึกษามาแสดงศักยภาพได้มารู้จักกันแล้วก็ได้มาทำงานโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยกัน เป็นที่บ่มเพาะ
แสดงว่าพี่เน่งไม่ยึดติดเลยเนาะ
ยึดติดทำไมอะคะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนดีไหมคะ เปลี่ยนแปลงให้พร้อมนะคะในวันข้างหน้าก่อนที่จะถูก disrupt นะคะแล้วปรับตัวไม่ทัน